นายองอาจ ธรรมนิทา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย และผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย เข้าเยี่ยมคารวะสื่อมวลชน เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2566 เพื่อขอบคุณสื่อมวลชนที่ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ค่ะทางทีมงานยังได้ชี้แจงประชาสัมพันธ์กิจกรรมของคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายที่จะได้จัดในโอกาสต่อไปค่ะ โดยครั้งนี้คณะศิษย์ได้มอบปฏิทินมงคลปีใหม่ และกระเช้าของขวัญแด่คุณนพดล รัตนพันธ์ ผู้ช่วยบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ คุณยศพร พดุงสุวรรณ โปรดิวเซอร์ข่าวสถานีโทรทัศน์ไทย PBS คุณจอมขวัญ หลาวเพ็ชร์ คุณเสถียร วิริยพันธ์พงศา ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายข่าวช่อง PPTV คุณวิโรจน์พัฒน์ อนันติรมรื่น หัวหน้าฝ่ายข่าวแนวหน้าออนไลน์ อาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ ผู้ดำเนินรายการ Voice TV 21 และคุณวีรนันท์ กัณหา บรรณาธิการรายการ Voice TV 21 ค่ะ